เราถ่ายภาพด้วย iso ที่คิดว่าต่ำแล้วนะครับ แต่ก็ยังมีปัญหาเรื่อง noise อยู่ ในคลิปนี้มีคำตอบนะครับว่ามันเกิดจากปัจจัยอะไรบ้างนะครับ ไปชมกันครับ สวัสดีครับ วันนี้พูดจาภาษาภาพนะครับ ก็มาพูดคุยกันเรื่อง เอ่อ iso กับ noise ที่เกิดขึ้นกับภาพนะครับ noise นี่ก็คือไอ้จุดเนี่ยครับ จุดเล็กๆที่มันอยู่กับภาพนะครับ เดี๋ยวผมลองลด reduce noise ดูนะครับ ลองลด noise ดู นี่ นี่คือเราลด noise ไปแล้วนะครับ เนี่ยจะไม่เห็นเม็ดเกรนเม็ดเม็ดใช่ไหมครับ แต่ถ้าเราไม่ลดเลยก็จะเป็นเม็ดเม็ดอย่างนี้นะครับ การที่ภาพเกิดเม็ดเม็ดอย่างเงี้ยเกิดที่เราเกิดจากการที่เราใช้ iso สูงนะครับ อย่างภาพนี้เจอ iso ไป ห้าร้อย นะครับ แต่แต่วันนี้จะมาเปรียบเทียบว่า iso ห้าร้อย เหมือนกัน แต่ว่าภาพที่เราได้มาเนี่ยขอกลับไปเต็มจอขึ้น อย่างภาพนี้เราถ่ายมาสภาพมืด ถ่ายมาแล้วมืดว่า under ว่างั้นเถอะ ให้ดู histogram ก็ได้ histogram เนี่ยจะเอียงอยู่มาทางด้านลบค่อนข้างมากก็คือมืดเนาะ แล้วก็มาดูอีกภาพหนึ่งนะครับที่ใช้ iso ห้าร้อย เหมือนกัน แล้วก็ไม่ต้องสนใจค่าอื่นนะครับ เป็น iso ห้าร้อย เหมือนกัน แต่ว่าดู histogram ก็จะค่อนข้างภาพค่อนข้างจะเคลียร์กว่า แล้วก็ดูที่ผิว เดี๋ยวดูผิวที่มือแล้วกันนะ ผิวที่มือเหมือนกันนะครับนะแทบยังไม่ได้ลดหน่อยนะครับ ก็ยังเคลียร์กว่าเนี่ยลดไปสักนิดเดียวก็ภาพก็โอเคแล้วครับ แต่สำหรับภาพนี้เราลดหน่อยน้อยไม่ได้นะ ไม่ไม่เคลียร์ออกไปนะครับ ต้องลดเยอะนิดหนึ่ง ต้องห้าสิบสี่เนี่ยอะไรอย่างนี้นั้นจะได้จะให้ข้อสรุปนะครับว่า ต่อให้เราใช้ iso สูง แต่ noise ที่เกิดขึ้นก็ไม่ได้มากเนี่ย เกิดจากการที่เราวัดแสงแล้วก็ถ่ายแสงหรือเราใช้แฟลชหรือเราจัดแสงให้ได้แสงที่ค่อนข้างจะพอดีพอดี อย่างภาพนี้เราถ่ายมา under จริงอยู่ว่าเราขุดได้นะครับ เช่นเราเพิ่ม exposure ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะเพิ่ม exposure เพิ่ม exposure เข้าไปได้ แล้วภาพก็ชัดขึ้นเนี่ยนะครับ มันก็สว่างขึ้น แต่ว่า noise ก็ไม่ได้ลดลงนะครับ เราเพิ่ม exposure มา แล้วเราก็ทำภาพทั่วไปแหละครับ ลดไฮไลท์อะไรก็ว่าไปนะครับ ก็ปรับแต่ง curve ให้มัน normalize curve เสร็จแล้วมาดู โอ้ขอโทษทีอ๋อมาดูที่แขนนะครับ เอ่อเห็นไหมครับว่า noise ก็ไม่ได้เนี่ยขอบฟุ้งๆพวกเนี้ยก็ไม่ได้ลดลง เพราะเป็นการขุดไฟล์เขาได้ขุดไฟล์นะครับ เราก็ต้องมาลด noise เอา ภาพถึงจะเคลียร์นะครับ เปรียบเทียบกับภาพที่ถ่ายมาแสงโอเคโอเคแล้วอย่างเงี้ยครับ เราปรับเพิ่ม exposure ไปนิดเดียวนะครับ เพิ่ม exposure นิดนึง เดี๋ยวดูผิวที่แขนดีกว่า อ่ะ เพิ่ม exposure มา noise ก็หายไปไปไประดับระระดับหนึ่งแล้วนะครับ นะ นะ เราดูทั้งภาพ ภาพนี้กันเดี๋ยวลดไฮไลท์ลงนิดหน่อย องค์ ทุกอย่างก็มาเลยครับ แล้วก็ noise กับเสื้อก็ ถือว่ารับได้ครับ ถ้า noise แค่นี้ iso ห้าร้อย นะครับ คราวนี้เราก็มา reduce สักหน่อย อ่ะ เดี๋ยวขยายดูแล้วก็ reduce ลด noise ลงสักหน่อย ให้ดูตรงนี้ก็ได้ ดูที่ ดูที่พื้นที่สีดำนะครับ ถ้าเราลด จะใสขึ้น แต่ถ้าไม่ลดมันก็จะมีความหยาบหยาบหยาบอย่างนี้นะครับ พอเราลดลงนิดนึง ลงสักแค่นี้ก็พอ เพื่อถ้าลดมากนะครับ รายละเอียดของภาพก็จะหายไปเยอะนะครับ นะ ภาพนี้ก็ใช้ได้แล้ว แต่ว่าเดี๋ยวนะขอดูนิดนึง อ๋อ เราถ่าย raw ไฟล์มาครับ เดี๋ยวขอเช็คคลิป ภาพไม่มีคลิปนะครับ มีคลิปนิดหน่อย เดี๋ยวดัน ส่วนของ black ขึ้นมานิดนึง ก็เอา shadow ลงนิดนึง detail ของภาพก็มาครับ contrast ของภาพก็โอเคแล้ว เพิ่ม contrast นิดเดียว ไม่ต้องเยอะ ก็ใช้ได้แล้ว นะครับ ก็เพิ่ม saturation นิดเดียว ประมาณสักสิบ อืม เพราะว่า วันนั้น อืม วันที่ถ่ายนี่ อากาศอึมครึมนะครับ เมฆ เมฆอึมครึม เพราะสีเขาจะตุ่นๆ เพราะฉะนั้นเราลองเพิ่ม เอ่อ saturation นิดหนึ่งนะครับ น่าจะโอเคแล้ว แค่นี้ก็โอเคแล้วครับ ข้อสรุปอย่างนี้เลยนะครับว่า iso เท่ากันก็จริง หรือแม้แต่ iso ต่ำๆนะครับ อย่าง ร้อย สองร้อย เนี่ย มีโอกาสที่มี noise แน่นอนนะครับ ถ้าเราถ่ายมา under มากๆนะครับ
มีปัญหาเรื่องการถ่ายภาพนะครับ ก็คอมเมนต์ถามมาได้นะครับ ในช่อง Morning ที วี ไทยนะครับ แล้วก็ในเพจอย่าไว้ใจช่างภาพนะครับ เราก็ยินดี ตอบคำถามนะครับ ผมเป็นคนตอบเองนะครับ ก็ขอให้มีความสุขกับการถ่ายภาพนะครับ พบกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ